ชายชาวออสเตรเลียท่านหนึ่งครับใช้เครื่องสแกนหาโลหะ ไปเจอวัตถุก้อนหนึ่ง ขนาดมันเล็กแต่น้ำหนักมันมาก
อืม
เขาก็เลยเข้าใจว่าข้างในต้องเป็นทองแน่เลย นะฮะ
<laughs> ครับ
สุดท้ายแล้วเขาพยายามที่จะเจาะตัดเพื่อดูว่าข้างในก้อนหินนี้มันเป็นทองหรือไม่ ผลปรากฏว่าไม่สามารถทำได้ครับมันแข็งแกร่งมากๆแล้วเขาก็ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญดูผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันไม่ใช่ทอง คุณลุงผิดหวังแล้วหนึ่ง แต่มันคืออุกกาบาตพี่หลามมี3ช่องเรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง3ช่องนะครับ ซึ่งมันมีค่ามากกว่าทองอีก
ใช่ครับ <laughs>
<laughs>
สุดยอดครับอันนี้
มันเป็นยังไงครับคุณลุงคนนี้ครับ
คือเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นเป็นเคสจริงเลยในออสเตรเลียนะครับผมคือคุณลุงคนนี้เนี่ยชื่อว่า
ฮะ
David Hole ครับ
David Hole
เขาตอนนั้นเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรการตรวจโลหะทองนะครับเขาใช้หินนี้เนี่ยเครื่องตรวจโลหะเนี่ยไปตรวจค้นหาทองแถวๆเขตใกล้อุทยาน
ฮะ
Maryborough นะครับในออสเตรเลียนะครับผมเมื่อประมาณปี 2015 นะครับ
ครับ
เขาสังเกตว่าเอ๊ะ ขนาดเนี่ยมันดูไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะแต่มันหนักหนัก
มันหนักมันแน่น
เขาคิดว่ามันมีทองอยู่ด้านในครับเขาก็เลยเขาเรียกว่าอะไรใช้ทุกวิถีทางครับเพื่อ
น่า ครับ
จะพยายามผ่าชิ้นส่วนนี้นะครับผมเขาใช้ทั้งเลื่อยเครื่องเจียสว่านกดค้อนนะครับแต่หินมันก็ไม่แตกนะครับผม
ฮะ โอ้โหแล้วพอเอาน้ำกรดราดไง
แหมสุดท้ายเขาเก็บไว้ อืม
น้ำกรดราดแล้วสีไม่เปลี่ยนเฮ้ยมันต้องเป็นทองแน่เลย
แปลกๆละ
นะเพราะทองแท้ต้องไม่โดนกรดใดๆกัดได้
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะฮะ
สุดท้ายเขาเก็บไว้นะครับแล้วสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเอามาตรวจนะครับเมื่อช่วงปีนี้นี่เองนะครับผม
ฮะ ครับ
โดยนักธรณีวิทยาเนี่ยเขาสังเกตจากผิวด้านนอกนะครับเห็น
ฮะ
รอยหลอมไหม้นะครับแล้วก็ยังมีผิวเนี่ยรอบๆเนี่ยยังเป็นผิวบุๆเล็กๆอะไรเงี้ยครับผม
ฮะเป็นหลุม
ซึ่งเป็นลักษณะของอุกกาบาต
เล็กๆนะเป็นหลุมเล็ก
ใช่ เป็นลักษณะของอุกกาบาตนะครับผม
ๆฮะ
ในตอนที่ทะลุชั้นบรรยากาศนะครับผม
ครับ
สุดท้ายเขาก็เลยต้องเอาให้นักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบอีกทีครับผม
ฮะ
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้เลื่อยเพชรเนี่ยตัดดูด้านในนะครับ
โอ้โหต้องใช้เลื่อยที่ทำด้วยเพชร
อืม ใช่
ถึงจะตัดได้
ใช่ครับผมเนื้อหินเนี่ยมีโลหะเหล็กสูงนะครับผมแล้วก็มี
ฮะ
พวกผสมอยู่เม็ดเล็กๆนะครับผมกลมๆเรียกว่า chondrule ครับผม
ฮะ
เขาจึงจัดให้หินไอเนี้ยเนี่ยจัดอยู่ในประเภท H5 ordinary chondrite ครับผม
ครับผม
ซึ่งเป็นหินอุกกาบาต เนื้อเม็ดเล็กชนิดหนึ่ง อืมครับผมมีอายุราวๆประมาณ 4.6 พันล้านปีใกล้เคียงกับอายุระบบสุริยะ
เดี๋ยว 4,600 ล้านปีนี่มันอายุเท่าระบบสุริยะเราเลยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
คือเขาเชื่ออย่างนี้ครับเขาเชื่อว่ามันน่าจะมาจากบริเวณแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะครับก่อนจะหลุดจากวงโคจรมาตกสู่บนดาวโลกครับผม
ฮะ โอ้โห
ใช่แล้วเขาก็
คืออย่างนี้
อ่า
ระบบสุริยะเราเนี่ยมันเกิดดวงอาทิตย์ขึ้นมาก่อน
ครับ
พอเกิดดวงอาทิตย์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสักประมาณ 60-70 ล้านปีเอง
อืม
มันก็จะมีดาวเคราะห์ต่างๆเกิดขึ้น
อ่า
ซึ่งไอ้ดาวเคราะห์ที่ไม่รวมตัวเนี่ยมันก็คือวัตถุดิบดั้งเดิม
อืม
ที่มีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะล่องลอยอยู่จนแถวแถวแถบ asteroid belt ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วการบ่งบอกของนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาชี้ว่ามันอาจจะตกถึงพื้นเมื่อราวๆ100ถึง1,000
ฮะ
ปีก่อน
อ๋อเพิ่งมาไม่นานนี้เอง
นะครับผม ใช่ครับมันคือในช่วงที่เขามีบันทึกเหตุการณ์ว่าเห็น ดาวตกเนี่ยในแถบนั้นนะครับในบริเวณแถบออสเตรเลียเนี่ยช่วงปลายศตวรรษที่19ถึงกลางศตวรรษที่20
ครับ ครับ ฮะ อืม
นะครับผมมันเลยทำให้ไอ้เจ้าอุกกาบาตเนี่ยมีค่ามากกว่าทองนั่นเอง
โอ้ นะ สุดท้ายเนี่ยคุณลุงคิดว่าจะได้ทอง
<laughs> อ่า
แต่ว่าไปเจอของมีค่าที่มีคุณค่ายิ่งกว่าทองอีก
ถูกต้องครับ
นะฮะซึ่ง ไอตัวก้อนอุกกาบาตอายุเยอะขนาดนี้เนี่ยนะฮะโอ้โห
ครับ
มันเทียบกับทองไม่ได้เลยเขาบอกมีค่าทางวิทยาศาสตร์สูงกว่าทองเพราะมันคือวัตถุดิบของยุคกำเนิดระบบสุริยะเรานะฮะซึ่งสามารถเอาไปศึกษาส่วนประกอบเคมีและอุณหภูมิสภาพแวดล้อมตอนที่ดาวเคราะห์กำลังก่อกำเนิดได้
ใช่ครับ อืม ครับ
นะฮะซึ่ง อุกกาบาตพวกนี้มักจะมีฝุ่นดาวหรือโมเลกุลอินทรีย์บางอย่างผสมอยู่ด้วยนะฮะก็จะทำให้เราได้ความรู้มากยิ่งขึ้นนะฮะแต่สุดท้ายแล้ว
อ่า ครับผม
คุณลุงก็ไม่ค่อยได้ตังค์ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ไม่น่าได้ตังค์คือมันมีค่ากว่าทองนะแต่ไม่น่าได้ตังค์
ไม่น่าได้ ครับถูกต้อง ใช่ครับ
<laughs> คือถ้าเป็นทองเนี่ยเอาไปขายร้านทองได้ตังค์เลย
อืม
ใช่ไหมฮะแต่พอเป็นอุกกาบาตปุ๊บ
ใช่
ขายใครอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
แล้วตัดแล้วด้วยพิพิธภัณฑ์ตัดไปแล้วด้วย
ใช่เขาตัดไปแล้วนะครับนักวิทย์
นะฮะโอ้ตายแล้วงานนี้นะฮะก็พิพิธภัณฑ์ก็อาจจะขอให้ลุงบริจาคไว้แล้วถ้ามีหน่วยงานไหนเอาไปวิจัยเอาไป
<laughs> อืม
ทำข้อมูลอะไรก็ตามแต่เขาก็อาจจะมีงบประมาณให้คุณลุงบ้าง
อืม อ่าเล็กๆน้อย
สุดท้ายคุณลุงไม่ได้ตังค์
ๆครับ
แต่ได้ขิง
อืม
<laughs> ได้คุยครับว่าโอ้โหนี่ฉันเจอวัตถุดิบระดับ ระบบสุริยะจักรวาลเลย
อืมอายุ 4.6เลยนะ
นะ เฮ้ยเก่าแก่กว่าโลกเนี่ยโลกเกิดแล้วมันค่อยตกลงมาบนโลกเนี่ยโอ้โหมันเรียกว่าเก่าแก่สุดๆเลย
4.6 พันล้านเลยนะ อืม ใช่ครับ
นะฮะเรียกได้ว่าคุณลุง David Hole อาจจะไม่ได้เงินแต่ได้ความภาคภูมิใจแทน
ใช่ครับ
เรื่องเล่าอวกาศ